สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูเคล็ดลับนะคะสำหรับการให้ทำให้ดอกมะลินะคะ และก็ดอกทองอุไรค่ะ ที่เราเชื่อเลยว่าหลายๆบ้านต้องมีแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นดอกมะลินะคะ ต้นดอกมะลิ ก็ เนี่ยค่ะเคล็ดลับที่ทำให้มีดอกดกนะคะ แต่ว่า สองอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ อย่างดอกมะลิเนี่ยเคล็ดลับที่เราอยากให้เขามีดอกดกนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ตัดค่ะ นี่นะคะจะเห็นว่าตัดตลอดเลย ตัดดอกออกตลอดเลยนะคะ พอดอกบานเนี่ยเราก็ตัดตัดตัด เวลาเขาแตกยอดมาใหม่ค่ะ เขาก็จะออกดอกเลยนะคะ นี่จะเห็นว่าเป็นยอดอ่อนนะคะ แล้วก็มีดอกแบบนี้ค่ะ พอดอกเขาเหี่ยวบานจนเหี่ยวนะคะ เราก็ตัด เนี่ยค่ะ ก็จะเวลาเขาแตกยอดใหม่ก็จะเป็นดอกเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะบำรุงอย่างเดียวเลยค่ะ ตัดบำรุงค่ะ นี่นะคะ ก็จะออกดอกให้เราเห็นแบบนี้ทั้งปีเลยนะคะ สำหรับมะลิค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าทองอุไรค่ะ ว่าเราทำยังไงนะคะ เขาถึงจะออกดอกค่ะ และสำหรับทองอุไรนะคะ ถ้าอยากให้ดอกเต็มต้นพรึบแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ทองอุไรเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดเหมือนกับมะลิเลยค่ะ โดนแดดนะคะ ได้ทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็ อยู่ที่โล่งแจ้งนะคะ และทองอุไรนะคะ ก็ชอบแดดทั้งวันค่ะ ยิ่งที่ร้อนๆนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ ทองอุไรไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ และที่สำคัญที่ไม่เหมือนกับมะลิอย่างมากก็คือ ไม่ต้องตัดแต่งกิ่งค่ะ เพราะบางคนนะคะ บอกว่าตัดแต่งกิ่งแล้วทองอุไรไม่ยอมออกดอกนะคะ คือกิ่งเขาจะต้องยอดเขาเนี่ย แก่เต็มที่นะคะ เขาถึงจะออกดอกค่ะ ต้นนี้นะคะไม่ได้มีการตัดแต่งกิ่งเลย เขาก็จะออกดอกแบบนี้ทั้งปีนะคะ แต่ถ้าเราตัดแต่งกิ่งเมื่อไหร่ เขาก็จะ มีแต่ใบค่ะ แตกยอดอ่อนนะคะ จนกว่า ยอดเขาจะแก่นะคะ เขาก็ถึงจะออกดอกค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างกันอย่างมากเลยนะคะสำหรับทองอุไรค่ะ ที่ไม่เหมือนดอกไม้อื่นนะคะ ท่านผู้ชมก็ อยากให้ออกดอกทั้งปีนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ไม่ต้องตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็ น้ำท่านะคะ ไม่ต้องลดมากค่ะ เดี๋ยวจะ งามใบนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ที่โล่งแจ้งโดนแดดทั้งวันค่ะ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายๆนะคะ เหมาะกับเมืองไทยอย่างมากเลยค่ะ ที่ว่าร้อนๆทั้งปีนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ อยากเห็นดอกทองอุไรออกทั้งปีก็แค่ปล่อยเขาไปเลยค่ะ ต้นนี้ใหญ่เลยนะคะ ออกทั้งปีค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองลองเอาไปทำตามกันดูนะคะสำหรับต้นไม้มะลิทองอุไร สวัสดีค่ะ